สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม channel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเลี้ยงควายไล่ทุ่ง นะครับนะเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของ หญ้านะครับนะ ไม่พอ นะครับนะของควายที่ จะต้องแลเล็มครับ นี้เป็น เรื่องของลุงบุญส่งได้วิเคราะห์และ ดูรายละเอียดนะครับนะลงรายละเอียดว่า เพราะอะไรควายที่ลุงบุญส่งไปกักอยู่ในฟาร์มนะครับนะ ลูกควายจึงไม่อ้วน นะครับนะ เพราะว่า หนึ่งปัญหานะครับนะ ควาย ได้กินแต่ฟางแห้ง นะครับนะไม่ค่อยได้กินหญ้าสด เพราะ ควายตัวโตนั้นตัดมาแล้วควายตัวโตนั้นก็แย่งกิน หมดนะครับ นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง นะครับนะ ลูกชาย นะครับนะที่ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับนะเพราะว่า เขา เข้าใจว่า ควาย นะครับนะ จะกินไม่เลือก แล้วแกก็ตัด นะครับนะ เพื่อที่จะให้ ได้เต็มรถไว นะครับนะก็ตัด เขาเรียกว่าหาตัด หญ้าที่ ควายไม่ค่อยชอบกิน นะครับนะ เช่นเป็นต้นข้าวโพด ที่ ตายแล้งบ้างอะไรบ้าง นะครับนะเพราะว่า มันก็มีแต่ ต้นบ้าง นะครับนะมาให้ควายกินก็ไม่ค่อยอ้วนนะครับนะ นี่คือปัญหาครับนะที่ลุงบุญส่ง นะครับนะค่อนข้างที่จะ มีความเห็นแตกต่างกับลูกชาย นะครับ เพราะว่าลูกชายนั้น นะครับนะ เขาต้องการความไวต้องการหญ้าเต็มรถไว ที่ลุงบุญส่งบอกว่า คนเขาเรียกว่า ไม่มีประสบการณ์คน รุ่นใหม่ก็จริงแต่ไม่มีประสบการณ์ไม่ได้พิจารณา ให้ถ่องแท้ว่าการที่ลูกควาย ไม่ค่อยอ้วนหรือควายที่ วัยรุ่นนะครับนะ ไม่อ้วนระหว่างที่กักพื้นที่อยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับนะ ลุงบุญส่งก็ พยายามชี้แจงครับนะชี้แจงว่า ต่อไปนี้เราต้องเพิ่มแปลงหญ้านะครับนะที่จะต้องตัดเอาหญ้าสดนะครับนะให้ควายกินนั้นอย่างเพียงพอ เขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับนะ ก็ ให้พ่อนี้ หาซื้อหัวสีข้าวโพดนะครับนะ ที่จะ มาแก้ปัญหาในเรื่องของควายกิน เขาเรียกว่าควายกินไม่อ้วน แต่รู้หรือไม่ว่า ไม่ว่าจะเปลือกข้าวโพดหรือฟางแห้ง มันเป็นเขาเรียกว่าอาหารที่มีกากและ มีเขาเรียกว่าวิตามินน้อยนะครับนะควายกินก็เพียงแต่ เขาเรียกว่า ประทังชีวิต นะครับนะไปวันๆหนึ่งเท่านั้น แต่อาหารปัจจัยที่สำคัญนั้นก็คือในเรื่องของหญ้าสดครับ นี่ลุงบุญส่ง นะครับนะ ที่มาไล่ทุ่งอยู่ นะครับนะในเดือนเศษๆ นะครับนะ ลูกควายของลุงบุญส่งหรือควาย พ่อควายแม่ควาย นะครับนะ เริ่มอ้วนใสขึ้นมาทุกตัวนะครับนะ ท่านคงจะเห็นอยู่แล้วว่าที่ลุงบุญส่งถ่ายคลิปไปนั้น ควายทุกตัว เริ่มอ้วนครับนะเพราะ มันมีหญ้านะครับนะพอที่จะและเล็มเพราะว่าฝนปีนี้ตก นะครับนะเมื่อประมาณสักเดือนเศษๆมานะครับนะหญ้าก็ พอมีให้และเล็ม นี่คือแนวคิดและวิธีทำที่เราจะต้องเขาเรียกว่าลงรายละเอียด นะครับนะเพื่อ พิจารณาว่า เพราะอะไรจึง นะครับนะ จึงเอาควายออกมาเลี้ยงไร้ทุ่งก็เพราะว่าต้องให้ควายและเล็มหญ้าที่ผมซูมให้ดูนะครับนะ หญ้านี้ควาย อย่างไรนั้นก็ขอให้แกได้และเล็ม นะครับนะ แกก็จะเริ่มอ้วนใส นะครับนะโตไวขึ้น นะครับนะนี่คือแนวทางที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของควายนะครับนะที่ผอมโทรม นะครับนะ เลี้ยงไม่ค่อยอ้วนนั่นก็คือในเรื่องของ กักควายควายไม่มีหญ้าสดกินเพียงพอนั่นเองนะครับนะ นี่คือเขาเรียกว่าจะเป็นเคล็ดลับก็ว่าได้ท่านจะสังเกตไม่ว่าวัวหรือควาย นะครับนะเห็นที่ในภาพนะครับนะผอมโซ นั่นก็หมายถึงว่า หญ้าสดไม่เพียงพอนั่นเองนะครับนะคนที่เลี้ยง ก็ไม่อยากจะเลี้ยง นะครับนะ ในเขาเรียกว่าไร่ทุ่ง นะครับนะ เพราะวัวนั้นถ้าปล่อยแล้วไวมากครับนะเดินไวนะครับนะบางทีก็ตามไม่ทันบางคนก็ ไม่อยากจะปล่อยออกเลี้ยงก็ปล่อยให้กินฟางแห้งนะครับนะ ไม่ว่าวัวหรือควายครับนะพร้อมโทรมนะครับนะที่ลุงบุญส่งให้เขาไปเลี้ยงแบ่งลูกนะครับน้องชาย ลุงบุญส่งสงสารควายมากครับนะ ลุงบุญส่งแนะนำอย่างไรเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่ฟังเขาทำตามแต่ที่เขาคิด เขา ที่เคยทำมา บอกว่าควายนั้น ไม่จำเป็นอย่าไปฉุนเขาเรียกว่า สายสะพาย นะครับนะไม่จำเป็นอย่า มีสายสะพายเพราะว่า ควายนั้นกินหญ้าไม่สะดวก นะครับนะกินหญ้าแล้วนั้นก็เจ็บจมูก นะครับนะ แล้ว สุนสะพายแล้วก็ยัง ไม่ได้ใช้การอะไรเลยนะครับนะ สุนสะพายไว้เฉยๆ นะควายก็ไม่เป็นเชือก นะครับนะ จะผูกจะมัดก็ไม่ได้ พอสายสะพายตึง ก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ นะครับนะ นี่คือความคิด นะครับนะที่เขาเคยทำมาเขาทำมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ก็หมายความว่าเคยจนอยู่อย่างไรก็จนอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าใครจะมาให้แนะนำให้ความรู้ เขาก็เฉยเมย นะครับนะเขาก็คิดทำของเขาเอง เขาคนนะอันนี้ ลุงบุญส่งขอพูดตรงๆว่า จนจนตายครับนะ จะให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำอย่างไร เขาก็ไม่ฟัง ก็บอกว่า ไร่ทุ่งนะครับนะนาของเขาก็มีอยู่ติดกับของลุงบุญส่ง นะครับนะก็พยายาม ชี้แจงให้ นะครับนะออกมาเลี้ยงกับพี่ชาย เขาก็ไม่ยอมออก นะครับนะนี่คือปัญหาครับนะที่ ลุงบุญส่งค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า ให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำผู้ที่ถือทิฏฐิ นะครับนะคิดว่าตัวเองทำเป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับนะ เขา นะครับนะที่ลุงบุญส่งคิดเริ่มแรกของการเลี้ยงควาย ลุงบุญส่งไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างคอกสร้างอะไรเทพื้นอะไรปูนซีเมนต์อะไร ลุงบุญส่ง นั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับประเด็นสำคัญนั้นก็ขอให้มีควายเลี้ยง นะครับนะ ควายเลี้ยง ควายนั้นเขาชอบเขาเรียกว่าครึ่งน้ำครึ่งบกครึ่ง เขาเรียกว่าครึ่งโคลนนะครับนะ เขาก็จะชอบปักชอบอะไรนะครับนะเราก็เลี้ยง ตามธรรมชาติของเขา ที่เขาอยู่เคยอยู่เคยอาศัย ลุงบุญส่งก็แก้ปัญหามาได้นะครับนะลุงบุญส่งเคยออกคลิปไปไม่ต้องมีหลังคาให้ควายควายก็อยู่ได้ ขอให้มีมุ้ง กันยุงกัน อะไรที่จะไปกัดรบกวนเขาเท่านั้นนะครับนะ นี่คือนะครับนะคนที่จะเอาชนะในเรื่องของความยากจนได้นั้นต้องฟังคนอื่นบ้างนะครับนะว่า เขาทำแล้วนั้นมีผลเป็นอย่างไร นะครับนะ ที่ให้เขาให้แค่ข้อแนะนำนั้นมันเป็นสิ่งถูกต้องหรือสิ่งที่ผิด นะครับนะ เขาไม่เคยฟังเขาไม่เคยเชื่อเขากลัวแต่ทุกข์กลัวแต่ยากแต่รู้หรือไม่นะครับนะ เอาฟางอะไรเอาน้ำให้ นะครับนะขังคอกนะครับเลี้ยงเหมือนกับ หมูเหมือนกับไก่ มันไม่ใช่ครับนะควายวัวเราต้องปล่อยออกและเล็ม เขาเลี้ยและเล็มธรรมชาติมีหญ้า มีอะไรเขาก็เลือกกินนะครับนะ เหมือนกับคนเหมือนกันครับ เรากินน้ำพริกสัก7 วันนะครับนะ ก็เบื่อเขาเรียกว่าเบื่ออาหารนะครับนะกินไม่ได้กินไม่ค่อยลง ก็เหมือนกันครับวัวควายก็เหมือนกันนะครับนะเราก็ต้องมีการสับเปลี่ยนอาหาร เขาและเล็มน้นหน่อยนี่หน่อยนะครับนะเขาก็ นะครับนะมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับนะ เห็นไหมนะครับนะที่ลุงบุญส่งที่ออกคลิปไปนั้นมีความหมายมีเขาเรียกว่ามีข้อคิดมีแนวทางปฏิบัติ ที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของความร่ำรวยได้ทั้งนั้น ขอให้เรานะครับนะ ดู นะครับนะเขาเรียกว่าเอ็กซเรย์ดู ให้เห็นชัดๆว่า มันเป็นเพราะอะไรที่เราดำเนินการหรือเราดำเนินชีวิตมาถึง นะครับนะมีแต่ความทุกข์ยากมีแต่ความยากจน นะครับนะแต่เราไม่เคยดูในเรื่องของวิธีการกระทำของเรา เราทำในถูกต้องทำในถูกแนวหรือไม่ทำในสิ่งที่ จะเดินไปสู่ในเรื่องของความ ร่ำรวยหรือไม่ นะครับนะเราไม่ค่อยคิดเราไม่ค่อยทำลุงบุญส่งพลาดมาพอสมควรนะครับนะในเรื่องของ การเขาเรียกว่า เอ็กซเรย์ดูรายละเอียด นะครับนะสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่เรามองข้ามนั่นเองนะครับนะอย่าลืมนะครับนะการดำเนินชีวิตนั้น ที่เราพลาดมานั้นก็คือเรามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะสร้างเป็นรายได้ขึ้นมานะครับนะแต่ถ้าเรามานะครับนะเอ็กซเรย์มองดูรายละเอียดจริงๆแล้วนั้น เราก็จะเห็นชัดว่ามันมีช่องโหว่ช่องว่าง ที่ทำให้เรานั้นพบกับความลำบากยากจนนะครับนะการจับจ่ายใช้สอยต้องพิถีพิถันต้องมีการมัธยัสถ์อดออม นะครับนะพยายามทุกวิธีทางที่จะต้อง อุดรูรั่วนะครับของเงินทองคือหรือทางการเงินที่ไหลออก นะครับนะนี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งเป็นให้ข้อคิดในวันนี้ให้ข้อแนะนำ นะครับนะทำอย่างไรเราถึงจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับนะพบกับ ความร่ำรวย ทั้งเงินทองทั้ง ในเรื่องของ จิตใจครับนะในเมื่อเรามีเงินทอง จิตใจเราก็นั้นก็ มีความเขาเรียกว่าสบายกายสบายใจ นะครับนะจะคิดจะทำอะไรนั้น ก็ มีความเขาเรียกว่า ความราบรื่นความสุขก็เข้ามาแทนที่นะครับนะ จะ ใช้เงินทองอย่างไรเราก็มีเขาเรียกว่าแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน นะครับนะ หาได้เราก็เก็บ ไว้บางส่วน ใช้ที่จำเป็นบางส่วน เราแบ่งจัดสรรให้ดีนะครับนะชีวิตเรานั้นก็จะดีขึ้นได้ พร้อมทั้งในเรื่องของ วิธีการกระทำของเราด้วย ถ้าสิ่งไหนที่เราทำไปแล้วนั้นเป็นข้อที่ ก่อให้เกิดในเรื่องของความทุกข์ ก่อให้เกิดในเรื่องของความ ลำบาก สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเราก็ ละเว้นหรืองดเว้นนะครับนะทำไปก็ไม่ก่อเกิดประโยชน์ ทำไปแล้วนะครับนะก็สร้างปัญหาให้กับเราเราก็เว้น นะครับนะก็ไม่พ้นนะครับนะเรื่องของหลักศีลหลักธรรมศีลห้า นะครับนะอริยสัจสี่นะครับอิทธิบาทสี่ และก็เว้นจากอบายมุขต่างๆถ้าเรา นะครับนะ แก้ปัญหาแนวทางสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นั้นเราก็จะประสบในเรื่องของความสุขความเจริญ ทั้งร่างกายและจิตใจจิตใจเรานั้นก็จะเปี่ยมไปด้วยแต่ความสุข นะครับนะคิด จะทำอะไรนั้นก็ มองเห็นช่องทางที่จะประสบความสำเร็จทั้งนั้น นะครับนะ นี่คือในเรื่องของ ลุงบุญส่งให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำ ในเรื่องของการ ที่จะ ส่องดูรายละเอียดนะครับนะของ การดำเนินชีวิตแต่ละอาชีพนะครับนะท่านลองส่องดูให้ดี รายละเอียดเราจะเห็นช่องโหว่ช่องว่างที่เรา คิดไม่ถึงว่าทำให้เรายากจนนั้นนะครับนะก็หนีไม่พ้นที่จะต้อง 1ประหยัดอดออม 2จะต้องทนต่อความทุกข์ยากนะครับนะไม่ว่า งานอาชีพไหนๆเราต้องทุ่มเทในเรื่องของเขาเรียกว่า ทั้งพลังกายและพลังใจนะครับนะตั้งมั่นนะครับนะตั้งเป้าหมายสำคัญที่แน่นอน นะครับนะ เราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับนะว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วนั้นเราก็จะพ้นทุกข์เหมือนกับอริยสัจสี่ 1ทุกข์ 2สมุทัย 3นิโรธ เหตุให้ทุกข์เกิด 4มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะครับนะ นี้หนีไม่พ้นนะครับนะหลักอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้า แสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วยังใช้ได้ทันสมัยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับนะถ้าใครนำเอาหลักอริยสัจสี่เข้ามาใช้แก้ปัญหาชีวิต ท่านก็จะประสบความสำเร็จพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอนครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอข้อคิดและวิธีการกระทำ ในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้โอกาสต่อไปก็จะนำเสนอในเรื่องของ การแก้ปัญหาชีวิตกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ